สวัสดีจ้า Hello everyone สำบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนจ้า Hello 大家好。今日嚟食拉麵啦，日本拉麵。今日整咗日本拉麵食啊，好食啊，自己整嘅。我落啲辣椒落去先，ใส่พริกญี่ปุ่นเข้าไปก่อนจ้ะ วันนี้กินราเมงกินอาหารญี่ปุ่นจ้ะวันนี้จ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นกินจ้า มาเด้อแซ่บๆกันมาเด้อจ้า 今日食拉麵，日本拉麵啊，拉麵。ลาหมี่ญี่ปุ่นจ้า วันนี้กินหมี่ญี่ปุ่นเด้อ ลูกสาวบอกว่า ที่จริงฉันซื้อมะละกอมา ฉันว่าฉันจะตำส้มตำพอดีลูกสาว ฉันทำขนมสาคูไส้หมูลูกสาวกิน ลูกสาวบอกว่า แม่ แม่จะกินอะไรบอกฉันบอกว่าฉันซื้อมะละกอมาจะตำส้มตำลูกสาวบอกว่า แม่กินแต่อาหารเดิมๆบอกกินอันใหม่ๆมั่ง ลูกสาวก็เลยให้ไอ้ไอ้บะหมี่ญี่ปุ่นมาให้ฉันต้มบะหมี่ญี่ปุ่นกิน ฉันก็เลยกินบะหมี่ญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ยุ่งยากซะหน่อยนะมันง่ายอยู่นะแต่ว่ามันก็ยุ่งยากซะหน่อย ต้องมาทำลวกผักต้องมาต้มไข่ต้องมาทำใส่ไอ้หมูเข้าไปอีกหมูแผ่นเนี่ย มาจ้ะ กินกินไปนะ และ食啦，大家食日本拉麵啦，自己整。嗯，好食喎，原來 <laughs> อร่อยจ้ะพี่น้อง ใส่เครื่องใส่อะไรไปแล้วมันอร่อย ลูกสาวบอกแม่กินแต่อาหารเดิมๆ กินอันใหม่ๆมั่งก็บอก ก็เลยเอาไอ้ที่ก็ซื้อมานะบะหมี่ญี่ปุ่นราเมงก็ซื้อราเมงมาก็แบ่งให้ห่อหนึ่งก็ให้มากินฉันก็เลยมาทำกินเนี่ย อร่อยฉันใส่เครื่องใส่อะไรไปแล้ว มีทั้งไข่ มีทั้งหมู มีทั้งผัก ใส่ครบเครื่องแล้ว มากินน้ำกันจ้าพี่น้องมาแซ่บๆ อร่อยบะหมี่ญี่ปุ่น 日本拉麵啊，今日煮日本拉麵食。本來就就諗住食嗰啲木瓜沙律㗎，今日。咁我個女話：媽咪啊，成日都食舊舊餸，成日都食啲前食過嗰啲嘢，成日都食，食下新嘢啦咁樣。咁就攞嗰啲誒日本拉麵俾我煮，我話煮啦，煮嚟食啦。好味啊！原來好食啊！加啲蛋烚蛋落去，加啲菜啦，加啲豬肉落去啦。
好食喎，好似去食餐廳咁樣嘅味道，好食。我就落埋呢個日本嗰啲誒辣醬嗰啲嗰啲辣粉啊，放落去啦更加好食，好味。Today I have, come on everyone, come to join with me. Today I have Japanese ramen, Japanese noodles, ramen. Very yummy. I cook myself. Very yummy. อร่อย ฉันกะว่าจะกินหมดนี่แหละ ทำแล้วมันอร่อย <laughs> มันมีเครื่องมาครบไง มันมีซอสมาด้วย ต้มราเมงแล้วใส่ซอสเข้าไปใส่ซีอิ๊วซอส ซอสไอ้ต้มราเมงอะ ทีนี้ใส่เครื่องเข้าไปหน่อยก็อร่อยแล้ว อร่อยเหมือนไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละ โอ้ยอร่อยแซ่บ กินแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง <laughs> กินบ่แซ่บอย่าไปกิน <laughs> ถ้ากินไม่อร่อยแล้วอย่าไปกินพี่น้องเอ้ยจะคว่ำถ้วยคว่ำชามนะถ้ากินไม่อร่อยก็ ถ้ากินไม่อร่อยฉันไม่ฝืนกินหรอกนะ ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วนะ บ่ายสองครึ่งฉันเพิ่งจะมากินมื้อแรกเมื่อเช้าฉันไม่ได้กินอะไรเลยฉันกินกาแฟเข้าไปแค่แก้วเดียวเท่านั้นเอง เนี่ยบ่ายสองครึ่งแล้วฉันเพิ่งจะมากินมื้อแรกเนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นกินราเมงเนี่ย ตอนเย็นก็ไม่กินแล้วนะ บางทีกินมื้อเดียวบางทีกินสองมื้อ ถ้าหิวก็กินสองมื้อถ้าไม่หิวก็กินมื้อเดียวแล้วไป อันนี้เยอะนะเนี่ย ชามนี้ชามชามใหญ่ ทำเยอะ เยอะก็จะกินแค่มือเดียวพอละ ฉันทำขนมสาคูไส้หมูไปฉันไม่ได้กิน ฉันทำสิบลูกฉันจะทำให้ลูกสาวฉัน ฉันไม่ค่อยกินหรอก อืมแซ่บกินแซ่บกินนัวใส่พริกไปอีกหน่อยนึง พริกญี่ปุ่น มันบอกเผ็ด <laughs> ถ้าเป็นพริกอ่าของเกาหลีมันถึงจะเผ็ด ฉันว่าฉันจะไปอ่าในตัวเมืองฉันว่ากะจะไปทำฉันกะว่ากะแค่คิดเฉยๆนะไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าฉันกะว่าฉันจะทำกิมจิ ฉันจะจะทำอ่าสูตรของอ่าเกาหลีนะฉันจะทำกิมจิ ฉันว่ากะว่าจะจะเข้าไปตัวเมืองแล้วไปซื้อสูตรไปซื้อของไปซื้อเครื่อง มาทำกิมจิหน้าร้าน มันมีร้านขายของเกาหลีนะสำหรับสูตรมันมีทั้งอะไรหลายๆอย่างมันมีเหมือนขายของไทยนี่นะมันมีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายของญี่ขายของเกาหลี จะไปซื้อเครื่องมามาทำกิมจิฉันคิดว่าอย่างนี้นะ รู้จะได้ไปแล้วเปล่า อร่อยก็จะกินหมดนะนะ ใส่หมูเข้าไป ใส่ไข่เข้าไป กินอิ่มแล้ว อืม กินเส้นหมดแล้วจ้ะ กินแค่นี้ก่อน มาจ้าสำหรับใครที่วันเกิดก็ วันนี้ถ้าใครวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดและการสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐีคิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนา ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านจอขอชีวิตมีแต่ความสุขนะจ๊ะ ไลล่าปิ้งกอกำยาสร้างหยัดและจุกเลยสร้างหยัดไฟหล่อล่าสันไทกินห้องล่าห้องให้ซ้ำๆหวันตัวที่ชินนะตายกะโอล่าจอยกินนะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า